สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูพะโล้หมูสามชั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพะโล้หมูหอมๆนุ่มๆต้มจนอร่อยเข้าถึงเครื่องพะโล้เสิร์ฟร้อนๆพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยฟินสุดๆค่ะเจ๊บอกเลยเพราะสูตรของเจ๊หมูนุ่มลิ้นมากและวิธีการทำก็ง่ายสุดๆสามารถทำตามเจ๊ได้เลยเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วไปลุยกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกขั้นตอนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่พริกลงไปในครกก่อนเลยค่ะตามด้วยกระเทียมโขลกให้ส่วนผสมละเอียดเข้ากันนะคะ เมื่อได้ส่วนผสมที่ละเอียดเข้ากันเรียบร้อยแล้วเทน้ำต้มสุกลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย มะนาวบีบใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเรียบร้อยแล้วค่ะนำไปพักไว้ก่อนได้เลยต่อไปเป็นขั้นตอนการทำพะโล้หมูสามชั้นใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ พริกไทยดำโขลกตามด้วยเครื่องพะโล้ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันจนหอมเลยนะคะ เมื่อได้กลิ่นหอมของพะโล้แล้วนำหมูสามชั้นใส่ลงไปได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้หมูเข้ากันกับเครื่องพะโล้เลยนะคะ เมื่อหมูสามชั้นเข้ากันกับเครื่องพะโล้เรียบร้อยแล้วปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ เสร็จแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะได้กลิ่นหอมเครื่องพะโล้และเครื่องปรุงสุดๆไปเลยล่ะค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนได้หมูสามชั้นที่มีสีสันน่ารับประทาน จากนั้นเทน้ำเปล่าใส่ลงไปจนเกือบท่วมหมูเลยนะคะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะโอ้โหขั้นตอนนี้ยั่วน้ำลายให้เจ๊หิวตลอดเลยอะ จากนั้นตั้งหม้อทิ้งไว้จนน้ำเดือดเพื่อให้หมูสามชั้นของเราอร่อยและเข้าถึงเครื่องพะโล้เลยนะคะ เมื่อได้หมูสามชั้นที่มีสีน้ำตาลอ่อนน่ารับประทานปิดแก๊สและยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพะโล้หมูสามชั้นนุ่มๆรสกลมกล่อมที่จัดเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดอร่อยเข้ากันเข้ากันเลยล่ะค่ะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว และกด Subscribe ใน YouTube Channel ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ